สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้ำส้มขออนุญาตให้ดูคอก่อนเป็นอันดับแรกเลยของเสื้อชีฟองตัวใหม่ของเรานะคะ คอนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมนะคะ แล้วก็มีการจับลูดระบายรอบคอแบบนี้นะคะ รอบคอเลยนะคะ ไปจนถึงด้านหลังเลยแบบนี้นะคะกำลังคอตัวนี้แบบเหมือนกลมแล้วก็เหลี่ยมน้อยๆนะคะ คอสวยมากนะคะ คอน่ารักกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งมากแบบเหมาะกับการเป็นผู้หญิงนะคะ มากๆเลยนะคะ เหมาะกับเสื้อชีฟองนะคะ เอาละค่ะน้ำส้มขออนุญาตใส่ไมค์ก่อน พอใส่ไมค์ปุ๊บเดี๋ยวมันจะปิดคอก็เลยต้องถอดไมค์ให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นแขนกระบอกความยาวอยู่ที่ประมาณเลยข้อศอกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เก๋ๆตรงเป็นงานจั๊มเอวนะคะจั๊มตรงเอวนะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะดึงให้มันจั๊มตรงไหนจะอยากลงจะอยากขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะยืดได้เยอะนะคะ ตัวนี้นะคะ ยืดไปตามสะโพกของเราได้เยอะมากอยู่นะคะ ก็ งานตัวนี้นะคะเป็นงานที่ลูกไม้ให้มา2แบบ2ประเภท แล้วก็ลูกไม้ละเอียดสวยมาก ตรงกลางค่ะแม่ ตรงกลางจะเป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ แล้วก็เดินด้วยเทปลูกไม้ค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อคอตตอน แต่ว่าข้างๆตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานแบบว่าถี่ๆเป็นลูกไม้รายละเอียดละเอียดงานแบบยิบยิบยิบน่ารักแบบนี้นะคะเป็นเนื้อแบบมันจะมีความเงานิดนึงนะคะ เป็นเหมือนเนื้อเคมีเนื้อโพลีเอสเตอร์นะคะ ตัวนี้แต่ว่ารับกันกับตรงช่วงแขนแม่ขาดูแขน อ่ะดูลายลูกไม้ที่แขนนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือไม่คันไม่แข็งไม่สากเลยนะคะ ก็คือตรงช่วงนี้จะเป็นเนื้อเงา ตรงนี้จะเป็นเนื้อคอตตอนนะคะ ซึ่งรับกันแล้วสวยพอดีพอดีแบบนี้เลยนะคะ แม่สวยมากรุ่นนี้สวยทุกรุ่นที่ส้มเอามาขายนั่นแหละค่ะ สำหรับสีนะคะแม่ขารุ่นนี้มีทั้งหมด2สีค่ะ สีแรกที่ส้มใส่เป็นสีฟ้าอมเทานะคะ ของจริงจะแบบว่าไม่เข้มมากนะคะ อันไหนเข้มบอกเข้มนะ อันไหนไม่เข้มคือบอกไม่เข้ม ตัวนี้ของจริงคือจะเป็นฟ้าอมเทาซึ่งดูแบบว่ากำลังสบายตาค่ะ ไม่เข้มแป๊ดเกินไปนะคะ ก็ ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะชีฟองเราตัวนี้ก็คือได้ถึงอกประมาณ42นะคะ ได้ถึงอกประมาณ42เลยนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกสีหนึ่งให้ดูค่ะ สวยนะคะสีนี้ แล้วก็มาถึงสีที่2สำหรับรุ่นนี้นะคะ สีนี้เป็นสีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำตาลที่ไม่เข้มนะคะ คือสีไม่หนัก สีมันจะออกโทนพาสเทลนะคะ คือแบบสบายตาละมุนตานะคะ ไม่หนักเกินไป นานๆทีถึงจะเห็นน้ำส้มเอาสีประมาณนี้มาเพราะว่าคิดว่าแบบกลัวว่าจะขายยากว่าคนจะกลัวว่าสีเนี้ยดูแก่บ้างอะไรแต่ว่าตัวนี้ใดๆคือไม่มืดนะคะแล้วก็แบบว่าคือสีมันสว่างนะคะสีเนื้อสีนะไม่เข้มนะคะแล้วก็คือดูแล้วคือรับกันกับรายละเอียดงานตกแต่งแล้วเนี่ยคือสวยมากนะคะคือเดี๋ยวให้ดูลูกไม้ เนี่ยมันสวยมากๆเลยนะคะคือมันรับกันแล้วสวยมากๆเลยก็เลยคิดว่ารุ่นนี้แหละสวยแล้วมันดูสุภาพเรียบร้อยนะคะดูเป็นทางการก็ได้คือรุ่นนี้ใส่ไปทำงานดูสุภาพเรียบร้อยเลย ใส่ไปไหนๆคือได้หมดนะคะแล้วส้มคิดว่าก็คือควรจะมีตัวที่แบบว่าดูสุภาพสุภาพไปบ้างนะคะ แล้วก็สีสันไม่ฉูดฉาดนะคะตัวนี้สวยรุ่นนี้มี2สีให้เลือกนะคะก็คือสีฟ้าอมเทา นะคะอ่ะดูรายละเอียดงานค่ะ ดูรายละเอียดงานงานเนี้ยบงานเป๊ะนะคะในราคาเท่านี้นะคะอย่างที่บอกงานของน้องส้มค่าขึ้นห้างเนี่ยแตะพันได้ขายได้นะคะคือตรงกลางนี้เป็นเนื้อคอตตอนค่ะตรงเนี่ยเขาจะมีความเงา นะคะคือตรงนี้เหมือนจะเป็นเนื้อเคมีหรือเนื้อโพลีเอสเตอร์นะคะอ่ะดูตรงลายเชิงค่ะรับกันกับตรงนี้นะคะซึ่งบอกแล้วว่ารายละเอียดของตัวนี้มันลงตัวมากๆเลยนะคะแล้วก็ตรงแขนเป็นลายนี้รับกันกับตรงชายเสื้อสวยนะคะตัวนี้เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆนะคะแล้วก็หวานด้วยนะคะเป็นงานจัมเอวนะคะตัวนี้ใส่ได้ถึงอก42เลยค่ะถึงอก42เลยนะคะมี2สีนะรุ่นนี้รหัสนะคะอยู่ด้านบนซ้ายมือวิธีการสั่งซื้อนะคะย้ำแจ้งรหัสด้วยนะคะรหัสด้านบนซ้ายมือจะได้เข้าใจตรงกันว่าตัวไหนนะคะแล้วก็แจ้งสีค่ะสีน้ำตาลหรือสีฟ้านะคะรุ่นนี้ให้ไปราคาเบาๆน่ารักน่ารักขายง่ายๆซื้อง่ายขายคล่องแม่ขารับไปเถอะมันสวยจริงๆ650 บาทพอค่ะ650 บาทรวมจัดส่งฟรีหรือว่าถ้าเก็บปลายทางเนี่ย จะซื้อกี่ตัวบวกแค่50 บาทแม่จะซื้อ4ตัว5ตัว10ตัวน้ำส้มบวก50 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มดีมากๆเลย650จัดส่งฟรีค่าส่งก็ล่อไป50 บาทแล้วนะคะแม่นะคะก็ถ้าไปซื้อแบบว่าขึ้นห้างเนี่ยคืออย่างที่บอกหลักพันได้นะคะตัวนี้ เนื้อสบายจริงๆ ก็น้ำส้มก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ